ภูเก็ตณตอนนั้นมีโรงแรม 2,800 กว่าแห่ง แต่ละแห่งจะต้องใช้เห็ดวันละไม่ต่ำกว่าวันละ 3-4 กิโล ภูเก็ตจะใช้เห็ดวันละประมาณไม่ต่ำกว่าวันละ 5 ตันถึง 6 ตัน แต่ภูเก็ตผลิตเห็ดเองได้ประมาณวันละไม่เกิน 500 กิโล ณ ตอนนั้นเรารู้แล้วว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีเห็ดค่อนข้างที่จะราคาแพง
วิสาหกิจชุมชนเพาะเห็ดอินทรีย์ลิพอนหัวหารบ่อแร่จังหวัดภูเก็ตแห่งนี้ เกิดจากผู้นำชุมชนเห็นว่าตลาดยังมีความต้องการเห็ดอยู่มาก จึงรวมกลุ่มกับสมาชิกกว่า 30 ราย เพาะเห็ดส่งจำหน่ายในตลาดท้องถิ่น และแปรรูปเป็นน้ำเห็ดแหนมเห็ดจัดส่งทั่วประเทศ โดยได้รับการสนับสนุนทั้งด้านเงินทุนหมุนเวียน องค์ความรู้ในการพัฒนาคุณภาพผลผลิต และขยายกำลังการผลิตให้เพียงพอกับความต้องการของตลาดค่ะ
ตอนนี้ผลสดของเราเนี่ยส่งในเรื่องของตามตลาดอย่างเดียวก็ไม่เพียงพอ ทุกวันนี้มีแม่ค้ามารับถึงบ้านมารับถึงที่ก็ยังไม่เพียงพอ เพราะว่าในตลาดของภูเก็ตเนี่ยมีตลาดนัดในชุมชนเองเนี่ยตามหมู่บ้านเองเป็นร้อยตลาดนัดครับราคาส่งเราอยู่ที่ 80 บาท ในภูเก็ตนะครับราคาขายจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ 100ถึง120 บาท ตลาดใกล้เคียงกับเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพังงาไม่ว่าจะเป็นกระบี่ทุกวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 50ถึง60 บาทการนำผลผลิตไปแปรรูปของเราเนี่ยที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ เพื่อที่ให้ชุมชนหรือคนที่มาเรียนรู้ที่เนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ว่าอ๋อก้อนเห็ดที่มันออกมาแล้วเป็นดอกแล้วสามารถไปทำอาหารได้ แต่ก็สามารถที่จะแปรรูปได้ การแปรรูปของที่นี่ไม่ว่าจะเป็นแหนมเห็ดไม่ว่าจะเป็นเห็ดสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นน้ำเห็ดทุกอย่างของเราเนี่ยได้รับมาตรฐานอย.ทั้ง 3 ตัวเลย เรามีช่องทางการจำหน่ายในเรื่องของ 1 OTOP 2 ทาง Facebook นะครับทางโซเชียลตามตลาดต่างๆ หรือกลุ่มของข้าราชการที่สนใจเนี่ยก็จะสั่งน้ำเห็ดไม่ว่าจะเป็นของฝากก็ดีนะครับ
ตามนโยบายของธนาคารเองเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจชุมชน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสำนักงานธกส.จังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็ได้ลงมาทำงานนะครับร่วมกับชุมชนกระบวนการก็คือว่าเราก็จะมาดูในเรื่องของการพัฒนานะครับโดยการวิเคราะห์สังเคราะห์นะทำแผนธุรกิจขึ้นมานะครับว่าจะมีการในการพัฒนา4ด้าน ด้านแรกก็คือด้านการผลิตเนี่ยจะต้องมีอะไรที่จะต้องมีการ พัฒนาในด้านการผลิต เรื่องด้านการจัดการนะครับว่ามีจุดอ่อนตรงไหนในเรื่องการจัดการที่จะต้องนำความรู้มาพัฒนาให้มันมีความเข้มแข็งขึ้น ด้านการตลาดนะครับรวมทั้งทางด้านการเงินนะซึ่งทางด้านการเงินเนี่ยในโครงการนี้ก็มีทุนในการสนับสนุนอยู่แล้วภายใต้สินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทยนะครับซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้ ให้สินเชื่อตัวนี้ผ่านมายังธกส.เพื่อจะสนับสนุนนะครับในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากภายใต้โครงการธุรกิจชุมชนสร้างไทย
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร